สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามอยู่ ทุกท่านนะครับ ทั้งที่ท่านเข้ามาใหม่แล้วก็มาเก่าอ้าวมาเจอกันอีกสักหน่อย นะครับผมอีกครั้งนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาเห็นหน้าเห็นตากันนะ เห็นนิดหน่อยก็ยังดี <laughs> อ่ะถ่ายทำที่สตูดิโอแห่งใหม่นะรอบทิศทาง นะครับผม อ่าข้างหน้านี่ก็คือ แปลงหญ้านะครับผม มองเห็นวัวกำลังเล็มหญ้าอยู่ไกลนู่นไกลลิบลับเลย อ่าประมาณร้อยกว่าเมตรนี่แหละอิ่มกันแล้วยืนกันแล้วเย็นหกโมงเย็นก็ยืนแล้ว อยากเข้าคอกนะฮะ ฝั่งโน้นก็เป็นป่าอ้อยที่เห็นเตียนเตียนไถนี่กำลังปลูกหญ้าใหม่นะเป็นหญ้าพันธุ์ เนเปียท้ายเขื่อนนะ ซื้อมาท่อนละบาท สั่งมาทาง เคอรี่ จากกาฬสินธุ์ เอาไว้ให้วัวมันกินนะวัวแม่ลูกอ่อนชอบ อ่ะเรามาตามชมตัวเลขนะครับ ปู่เยี่ยมจะให้ดูเลขสอดแนมแล้วครับงวดนี้งวดนี้งวดนี้ อ่าตามชมเลยเลขสอดแนม เป็นยังไงนะฮะติดตั้งไว้แล้ว อ่ะเขียนใส่กระดาษง่ายๆนะครับผม ไม่ต้องยุ่งยาก ทำให้รับชมรับฟังกันไปละครับ เลขสอดแนมนะสิบหกกคหกห้า อ่าเขียนง่ายๆทำง่ายๆนะฮะ อ่ะตามดูนะ เขียนแบบไหน อ่าเลอะ ไม่มีอะไรลองนะอ่าเขียนไปก่อนกันแล้วกัน อ่าดูนะครับผม มันไม่มีพิธีรีตองไม่มีอะไรนะเลขสอดแนมเนี่ยเพียงแต่เรา ใช้ข้อสังเกตดูนะเท่านั้นเองนะ แปดศูนย์เจ็ดนะฮะ เราก็เอานี่แหละหลัก เจ็ดนี่แหละมาเขียนนะฮะ ตามลูกศรกันแล้วกัน เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ปู่เยี่ยมเขียนลงมาอย่างนี้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ธรรมชาติเนี่ย เลขมันจะมาหนึ่งตัวนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์เนี่ยมันจะเป็นเลขวิ่งที่สี่ตัวมาตัวนะมันจะเข้าตัวไหน อ่าถ้าสมมติว่าเขียนเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะเราเขียนหนึ่งสองสามสี่ใส่ตรงนี้ อ่าเราดูว่าเลขมันเข้าคู่กัน ขีดห้องไว้ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าพอนะ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขที่เกิดขึ้นนะฮะก็มี ห้องนี้มีเจ็ดหนึ่งแปดสองเก้าสามศูนย์สี่ ห้องนี้มีห้าเก้าหกศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดสอง เลขที่มันชนกันนะฮะ เดี๋ยว mark ตัวมันชนกันซะหน่อย mark ได้ไหมล่ะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะนี่นี่เจ็ดหนึ่ง ขีดเส้นใต้แล้วกันแปดสองเจ็ดหนึ่งแปดสอง เราก็จะได้ตัวเลขที่ชนกันอยู่สองตัวนะฮะ ยกมาเขียนตรงนี้นะ ได้เจ็ดหนึ่งกับแปดสองนะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะกลับซะหน่อย แปดสองก็สองแปด อ่ะเนื่องจากว่าเลขงวดนี้นะฮะ แปดศูนย์เจ็ดแล้วมาออกสี่หนึ่งเจ็ดมันเป็นเลขตัวเดียวกันนะหลักหน่วยนี่ ฉะนั้นการตั้งก็เหมือนกันหมดนะฮะคือใช้เจ็ดเนี่ยตั้งเหมือนกันเลย ตั้งแบบเดียวกันไงว่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งสองกลายเป็นเลข ที่จับคู่กันอัตโนมัติได้เลขแค่นี้นะฮะ อ่ะมันออกไปแล้วนะฮะ หนึ่งกคหกห้า ออกไปตัวนี้นะ อ่าทีนี้เราจะมาดูกันว่าแปดสองสองแปดนี่ มันจะตามกันมาที่สิบหกกคหกห้าไหม นะฮะ จะตามกันมาไหม แปดสองสองแปด หรือจะมายืนที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้เป็นเลขสอดแนมนะฮะ อ่ะจับสามตัวให้หน่อย ตัวที่แรงก็คือแปดสองนะตัวนี้จะแรงกว่าเออสองแปดแรงก็แปดสองนะ ห้าสองแปด หกสองแปด อ่ะตัวไหนจะเก่งครับตัวไหนจะแข่งกันมา อ่าลองนำตัวเลข ที่เห็นวันนี้นะก็คือห้าสองแปดหกสองแปด ไปหยิบลอตเตอรี่ลองดูนะครับผม ลอตเตอรี่ลงแผงก็หยิบเพิ่มเลยนะในชุดเลขสอดแนมนะฮะ อ่าธรรมดามันจะไม่เดินทางซ้ำที่เดิม แต่ปู่เยี่ยมคิดว่า ถ้าเลขมาที่แปดนะมันมาเจ็ดหนึ่งแล้วมันก็ต้องมาแปดสองนะ ถ้ามาแปดสองแล้วมันจะมาที่เก้าสามนะมาที่เก้าสามก็มาที่ศูนย์สี่ อืมพวกนี้ก็กลายเป็นพระรองไปนะ ห้าเก้าหกศูนย์แปดสองเก้าสามศูนย์สี่เป็นตัวรองไป แต่พระเอกจริงๆปู่เยี่ยมจับที่ แปดสองนะ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็แรงเหมือนกันนะหกศูนย์ศูนย์หกก็แรงเหมือนกัน นะครับแต่ว่ามันไม่ติดเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่จะต้องติด นี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ถ้าฝั่งนี้ก็ติดเจ็ดแปดนี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์เหมือนเดิม ถ้าเก้ามามาห้าเก้าถ้า ศูนย์มามาหกศูนย์ไปทำนองนั้น นะครับ อ่ะ ปังไม่ปังก็พิสูจน์กันนะฮะ ในงวด วันที่สิบหก กรกฎาคมสองห้าหกห้าแล้วกันนะฮะ สตูดิโอแห่งใหม่ สุมไฟแล้วครับ ยุงเยอะ ยุงชุมนะหน้าฝน มันเป็นป่าทั้งนั้นนะกระรอกกระแตเยอะ สัตว์เลื้อยคลานพวกไอ้ตัวอะไร เนี่ยตะกวดมีนะฮะ อ่าเพราะว่ารถเอามาปล่อยแถวนี้เยอะ มาจากภาคใต้ หลบหนีเส้นทางการจับกุมก็มาปล่อยกันแถวนี้แหละ แถวบ้านด่านนี่แหละมันก็แตกกระจายมานะ งูพวกงูมีพิษต่างๆเยอะงูเห่างูจงอาง สัตว์เลื้อยคลานเหี้ยแลนอะไรทำนองนี้ ตัวลิ้นตัวนิ่มก็ยังมีนะ อ่าอำเภอเพนก็โชคดีนะที่มีสัตว์มาปล่อยเยอะนะครับผม อ่าเราก็ชมธรรมชาติ นะครับ ของ อ่า ชนบทบ้านนานะฮะบ้านเรานะ ก็ทำเกษตรกรรมนี่แหละครับ เกษตรกรรม เป็นหัวใจหลักนะฮะ ตอนนี้น้ำมันแพงก็ บ่นกันไปทุกคนแล้วครับ อ่ะปู่เยี่ยมพารวยก็ ขอแสดงความยินดีนะกับ คนที่นำสูตรไปคิดค้นผลิตคิดค้นต่อ มีหลายคนนะครับ ประสบผลสำเร็จ อ่าคุณกิติภพ อืมทางโคราชนี่ก็ร้านแตกมาสามปีแล้ว แกเห็นแต่คลิปแรกๆนะ แกก็ทำตามก็ประสบผลสำเร็จ ลุงตุ๋ยแม่ริมเชียงใหม่เหมือนกันก็นำไปผลิตคิดค้นก็เขียนต่อ ในรูปแบบนะมันมีเข้ามีออกนะครับผม มันไม่มันไม่เดินไปตลอด สูตรมันไม่ตายตัวพูดง่ายๆปู่เยี่ยมจึงตั้งชื่อว่าเลขสอดแนม อ่าช่วงนี้มันจะเข้าแบบนี้ช่วงหน้ามันเปลี่ยนนะถ้าเราตามมันมันก็เปลี่ยนไปอีก นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือพูดง่ายๆได้ตัวเลขน้อยชุดแต่สูตรไม่ครอบคลุม แต่ถ้าได้ตัวเลขเยอะ สูตรมันครอบคลุมเนี่ย อืมธรรมดาแล้วมันก็ สามสิบหกชุดไม่หลุดยี่สิบสี่ชุดไม่หลุด สิบหกชุดไม่หลุดนะแปดชุดไม่หลุดนะมันก็ ทำมาอย่างนี้นะฮะแต่ว่าก็ไม่ทราบว่า อาจารย์ท่านไหนจะสามารถยืนยงคงกระพันอยู่ได้ตลอดนะฮะ งวดงวดที่แล้วปู่เยี่ยมก็ปล่อย ไปแปดหนึ่งสี่สี่หนึ่งแปดนะ เกียรติมันมาแล้วก็ไม่เอานะเก้าหนึ่งแปด เก้ากับสี่แทนกันก็สี่หนึ่งแปดแน่เกียรติไม่ใส่เพราะว่ามันมาแล้วไปใส่ทำไม ปรากฏว่า เกียรติมานะ เหมือนสี่สองแล้วมาออกหนึ่งสองนะครับไม่ผิดกติกาของมัน แต่ครั้งที่สามคงไม่มาหรอกเกียรติคงไปบ่ายแล้วล่ะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วคงจะว่าอย่างนั้น อ้าวปู่เยี่ยมอำลาพาจากแค่นี้นะครับ มีไม่อดก็แล้วกันหมดอย่ามีกับท่านทุกๆคนที่ชมคลิปนะฮะ มีไม่อดหมดไม่มีมีไม่อดหมดไม่มีนะสองคำนี้ มีอยู่มีกินมีใช้กันตลอดนะอยู่ดีสบายกันตลอดอ่ะปู่เยี่ยมลาแล้วไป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 แล้ว